เอ้า ถ่ายแล้วเหรอครับเนี่ย
And our goal is not enough.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้พอดีบังเอิญผมได้เจ้าตัว Xiaomi Mi 10S มา ตัวนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเนาะเพราะว่า อันจริงมันไม่ค่อยดังเท่า Xiaomi Mi 11 Series ทีเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็นรอมจีน ซึ่งหลายคนเนี่ยบ่นกันเหลือเกินว่า เอ๊ะรอมจีนมันไม่แจ้งเตือนอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเอาจริงผมว่า รอมจีนมันดีมากนะ มันเสถียรมันโอเคอะกล้องสวยแบตโอเคเลย แต่ถ้าอยากได้รอมจีนนะครับผม ทุกคนต้องตั้งค่าให้เป็น เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าครับผม ไปดูกันเลย ก็อย่างที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับผม เราจะมาดูกันก่อนว่าตัวเนี้ย ที่เราได้มา จะเป็นMIUI เวอร์ชัน12.5.1 Stable ซึ่งเป็น China ROM เนาะ ตัวนี้จะไม่มีภาษาไทย ทีเนี้ยทุกคนก็เจอปัญหาการแจ้งเตือน กันเยอะมากเลยครับ หลายคนบ่นกับผมมาก โอ้โห รอมจีนอย่างงู้นอย่างนี้ไม่แจ้งเตือน จริงๆ แล้วมันมีวิธีแก้ที่ไม่ยากเลยครับ ผมจะเริ่มกันเลยเนาะ อันดับแรกครับ ให้ทุกคนมาที่โฟลเดอร์ Security ครับ ตัวนี้ กดเข้าไปครับ ให้ไปที่ Manage App หลังจากนั้นนะครับไปที่ Permission แล้วก็ไปที่ Auto Start ในการตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ มันจะตั้งไว้แค่ Google Contact Sync เนาะ อันนี้เราอยากให้แอปไหนเปิดเครื่องมาแล้วมัน Auto Start ให้เราเลยเนี่ย ก็ให้เรามาเปิดเนาะ อย่างเช่นอันนี้ผมจะเลือก Business Suite Facebook อะไรอีกล่ะ Line อันนี้สำคัญงานเยอะมากครับ Messenger แล้วก็YouTube Studio เนาะ ผมเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้อง ตั้งค่าอะไรประมาณนี้ไว้หน่อย ก็กด back ครับ กดเข้ามาดูอีกที ไอ้พวกที่เราตั้งเป็น Auto Start เนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่ด้านบนสุดทั้งหมดเลย อันนี้คือขั้นตอนแรกครับผม ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ครับ อันนี้ผมจะสาธิตกับแอป Line นะครับ ก็กดค้างที่แอป Line ครับ จะเด้งขึ้นมากดคำว่า App Info ตรงนี้สำคัญครับ ให้เลือกตรงหัวข้อ Battery Saver กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้เลือกเป็นข้อแรก No restriction โอเค บางคนนะครับตั้งแค่นี้มันก็จะเด้งเตือนแล้วแหละ แต่ถ้ามันยังไม่เด้งเตือนจริงๆ อันที่ 3สำคัญมากครับ จะเห็นหัวข้อ notification กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นจะเห็นคำว่า rule for group notification กดเข้าไปทีครับ ตรงเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยจะเป็นตัวที่มันเลือกอยู่ ให้เราเลือกเป็น important ครับ แค่นี้เลยครับ หลังจากนี้เนี่ย การแจ้งเตือนของทุกแอปที่คุณตั้งค่าไว้เนี่ย จะแจ้งเตือนจนรำคาญครับ จนเมียถามว่าใครทักมึงมานักหนา ก็ประมาณนี้ครับผมกับสำหรับการตั้งค่าการแจ้งเตือนของรอมจีนเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับ การตั้งค่าผมคิดว่าไม่น่ายากนะ แต่ถ้าทุกคนงงหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจที่ผม จะขายพวกเครื่องรีวิวหรืออะไรต่างๆนานาไว้เนี่ย ไว้ข้างล่างแล้วกัน ถ้ามีปัญหาก็ทักมาสอบถามได้ผมยินดีตอบเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เจ้า Xiaomi Mi 11 ตัวเนี้ย รออีกสักแป๊บครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกคนดู คือตอนนี้ไม่มีเวลาไปไหนจริงๆ รูปไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ไปไหนเลยอะโควิดคืออยู่แต่บ้าน work from home ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะรีบคลอดรีวิวเจ้าตัว Xiaomi Mi 11 ตัวนี้นะครับผม ซึ่งผม confirm ให้เลยว่าลำโพงแม่งโหดกว่า Mi 11 ซีรีส์ทั้งหมด ผมลองมาละ ผมกล้าพูด วันนี้ไปละครับ กราบ
And our gold is not enough.